รถถัง T หกสิบแปด เป็นหนึ่งในรถถังที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุคปัจจุบัน ได้รับการพัฒนาโดยเน้นประสิทธิภาพทั้งด้านการรบ การป้องกันตัวและการเคลื่อนที่ถือเป็นรถถังยุคใหม่ที่ผสานเทคโนโลยีเข้ากับการใช้งานในสนามรบจริงได้อย่างลงตัว ตัวรถถัง T หกสิบแปด มีน้ำหนักปานกลางแต่ประสิทธิภาพสูง ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ทรงพลัง ช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วบนภูมิประเทศที่หลากหลาย รวมถึงป่าดิบเขาและทุ่งหญ้ากว้างของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งรวมถึงประเทศไทย รถถัง T หกสิบแปด ได้รับการออกแบบมาให้รองรับการรบทั้งกลางวันและกลางคืน ติดตั้งระบบอินฟราเรด กล้องความร้อนและเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังสามารถบูรณาการร่วมกับระบบอาวุธขั้นสูง เช่นโดรนลาดตระเวนและจรวดนำวิถีอัจฉริยะ ซึ่งช่วยเสริมความสามารถในการต่อสู้แบบผสมผสานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในสมรภูมิที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ตัวป้อมปืนของรถถัง T หกสิบแปด ใช้ระบบป้อมปืนควบคุมจากภายในโดยอัตโนมัติ มาพร้อมปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิด รวมถึงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูง ทั้งยังมีระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติที่สามารถยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่วินาที ซึ่งเป็นการลดภาระของพลประจำรถและเพิ่มความเร็วในการปฏิบัติการ ระบบเกราะของรถถังรุ่นนี้ถือว่าล้ำหน้าอย่างมาก ใช้เกราะผสมผสานระหว่างโลหะผสม เซรามิกและวัสดุพิเศษที่สามารถดูดซับแรงกระแทกจากการโจมตีของข้าศึกได้ในระดับสูง รวมถึงระบบป้องกันแบบ active ที่สามารถตรวจจับและทำลายจรวดหรือกระสุนที่พุ่งเข้ามาก่อนที่จะถึงตัวรถถัง ถือเป็นการป้องกันทั้งเชิงรุกและรับได้อย่างสมบูรณ์แบบ ภายในตัวรถถัง T หกสิบแปด ยังมีระบบนำทาง จี พี เอส รุ่นล่าสุดที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบการรบร่วมของกองทัพ เช่นการส่งตำแหน่งให้หน่วยสนับสนุนทางอากาศหรือหน่วยรบภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ มีจอแสดงผลหลายมุมมองสำหรับผู้บังคับบัญชา พลยิงและพลขับทำให้การ